สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังเกม Special ครับ
ค่ะ
พบกับเราอีกครั้งแล้ว
อ่า
นะน้องแอน
ก็วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง pre-season ของ Liverpool เนาะ
ใช่ ตอนนี้มันเป็นคุยหลังเกมที่เป็นคุยหลังเกมจริงๆแล้ว
โอ้
<laughs> เพราะมันมีเกมให้คุย <laughs> อ่า
มีเกมไปคุย อ่าก็คือ Liverpool ก็เล่น pre-season ไปสามเกมแล้วเนาะคะ
อ่าครับ
อืมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาคุยเกมแรกกันก่อนเนาะ
ใช่เกมกับ True All Star ใช่ไหม
อ่า
ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องเท้าความไปว่าก่อนหน้านี้ห้าเทปเนี่ย มันไม่มีเกมให้คุยเนาะเราก็คุยถึงเรื่อง
อืม
season review
อืม
ความพร้อมทางด้านการเงิน ความพร้อมทางด้านนักเตะ
ค่ะ
ความพร้อมดาวรุ่ง
อ่า
แล้วก็แผนโปรแกรมในช่วงต้นของฤดูกาลคราวนี้พอผ่านมาสามเกมคราวนี้เราก็จะพูดถึง
แผนอ่า ค่ะ
True All Star versus Liverpool
อ่า
เท่านั้น และเกมออสเตรเลียเราก็ยกไป
เดี๋ยวไว้ไปเทปหน้าอ่า
นะครับ แล้วก็เบรกสามเราจะมีควันหลง
มีควันหลง
อืมควันหลงของเกมนะครับ
ในเกม
ว่าควันหลงภาพบรรยากาศที่
ภาพบรรยากาศอ่าที่เราไปเก็บมาเนาะอืม
Liverpool มาเยือนเมืองไทยเป็นอย่างไร ใช่ บอกเลย
อ่า
วันนี้หลังจากจบแล้วจะมีช่วงเครดิตเนี่ย จะมี behind the scene
Behind the scene
คลิปลับของพี่
โอ้โห
อย่าพลาด อย่าพลาด
ถึงขั้นขายคลิปลับตัวเองเลยอะ
ใช่ ใช่ เพราะงั้นเนี่ย วันนี้ทั้งรายการเราจะไม่พูดถึงเกมออสเตรเลียเราจะพูดถึงเฉพาะเกมที่เมืองไทยซึมซับควันหลงให้เต็มที่
อ่ะ อ่า นักเตะแฟนบอลใกล้ชิดกันขนาดไหน
อืม รูปแบบแท็กติก
หนาวฝน
นะครับ
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกันเบรกหน้ากับคุยหลังเกม
ได้
Special Pre-Season True All Star พบกับ Liverpool ครับ
ค่ะ
กลับมาพบกับรายการคุยหลังเกม Special กับ LoveLFC ครับ น้องแอน นัดที่ True All Star พบกับ Liverpool
อือหือ
ยังไงบ้างครึ่งแรก เราจัดตัวยังไง
ก็ ครึ่งแรกเนี่ยมาแผนที่คุ้นเคยกันในฤดูกาลรองแชมป์เลยอะ
อื ม อ่า
สี่สี่สองไดมอนด์
สี่สี่สองไดมอนด์
อ่า
นะครับ ก็เป็นรูปเพชรสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ตรงกลางสนาม
อ่าใช่มีลูคัสเป็นฐานเพชรมีรอซิเตอร์
อ่า น้องรอซิเตอร์
กับเตอร์เซล่า
กับน้องเตย
อืม
อ่า
ขยับขึ้นมา
เสริมขึ้นมาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แล้ว
ค่ะแล้วก็มีมาโควิดนะคะเป็นยอดเพชร
ยอดเพชรนะครับ
อืม
ก็อ๋อ แต่ปกติเนี่ย ยอดเพชรจะไม่ให้มาคุยนี่ จะเป็น
อืมคูตินโญ่
หมายเลข สี่สิบเก้า ล้านปอนด์อะไรปะที่ย้ายไปแมนซิตี้อ่ะ ใช่ไหมปกติยอดเทจะใช้เป็นสเตอร์ลิงบ้างคูตินโญ่บ้างนะแต่คราวนี้
ใช่หรอ อ่า
คูตินโญ่ไม่มาสเตอร์ลิงก็
เออ
ไปละก็ <laughs> โอเคตอนนี้เราใช้มาโควิดซึ่งก็ก็ดูไม่เร็ว
อืม
อืมยังไงครับกองหลัง
กองหลังสี่ตัวก็เป็นซาโก้กับตูเล่ยืนเซนเตอร์นะคะ
ครึ่งแรก
แล้วก็ปีกสองข้างเนี่ยปีกอ่าปีกขวาเนี่ยเป็นโจโกเมสตัวใหม่เลย
โอเคครับ ครับ
แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยเออเป็นอ่าโรเจอร์เนี่ยใช้วิสดอม
ครับ
ค่ะ แล้วก็กองหน้านะคะก็จะเป็นแดเนียลอิงกับแลมเบิร์ต
อ่า ลัมเบิร์ดครับแล้วก็มีโคเป็นบ็อกดานเนาะเมื่อกี้
อืม อ่าใช่ค่ะ
เป็นไงครับครึ่งแรก
ก็ Liverpool Liverpool ก็ครองบอลได้เยอะกว่าอยู่นะ แต่ว่าก็จะมีช่วงจังหวะที่ทีมเอ่อ
อืม
True All Star เนี่ยได้บุกกลับบ้างอยู่เป็นระยะ
อ่า ระยะระยะระยะไป
อืมแล้วก็ Liverpool ก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนสองลูกด้วย
ครับ จาก
จากมาโควิดลูกแรกนะคะแล้วก็อีกลูกที่สองเนี่ยเป็นเปิดเตะมุม
มาโควิดลูกแรก โอ้โหลูกมาโควิดนี่สวยมากอ่ะยิงเหมือนโซเลสยิงเลยอ่ะนึกถึงอ่ะนึกออกว่าคือแบบเลยแล้วก็ผลักตะตวัดขานึกถึงโซเลสเลย
ตอนตวัดขาใช่ไหม อ่า แต่ต้องบอกก่อนว่าลูกมาโควิดเนี่ยมาจากลูกจ่ายของเตยเซล่านะ
โอ้โห
อืม
นะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูครึ่งหลังครึ่งหลังจัดตัวไงครับน้องแอน
ครึ่งหลังเนี่ยก็เปลี่ยนระบบ มาเล่นเป็นอ่าสี่สามสาม
สี่สามสาม
อืม
โดยเปลี่ยนทั้งทีมเลยเนาะ
เปลี่ยนทั้งทีมเลยยกเลยสิบเอ็ดคนเอาออกไป
อ่า
เอาสิบเอ็ดทีมใหม่มา
โก เป็น ที่คุ้นเคยกันก็มิโยเล่
อ่าก็เป็นมิโยเล่
เรียกได้ว่าเป็นตัวจริงอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นตัว่จริงเนาะ
ใช ค่ะแล้วก็กองหลังสี่คนก็จะเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นล็อบเลนกับสเคอร์เทล
ครับ
อืมแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยก็คือ
อันเนี้ยคลาย
นาธาเนลคาย แล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นดาวรุ่งเลย
โจแม็กควาย
อ่าค่ะแล้วก็กองกลางสามคนเนี่ยก็จะมีเฮนเดอร์สันอัลเลนแล้วก็มินเนอร์
มีเนอร์
อืม ส่วนข้างหน้าสามตัวก็จะเป็นลาลาน่าโอริกี้อยู่เป็นหน้าเป้าแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นจอร์ดอนไอ
ครับ อืมครึ่งหลังเนี่ยพี่สารภาพเลยพี่อยู่ในสนาม
ว่า ค่ะ
พี่ดูไม่รู้เรื่องเลย
ดูไม่รู้เรื่อง
ฝนมันตกเปียกน้ำเต็มน้ำเต็มหน้าเลยพอถอดแว่นปุ๊บ
อ่า
จุดแดงๆนี่ว่าเหมือนเล่น
จุดแดงๆอ๋อ
เอส เอ็ม อ่ะเหมือนเล่น เอส เอ็ม อยู่เลยวิ่งไป
ดูไม่รู้เรื่อง
ดูไม่รู้เรื่อง
อ่า
นะแต่แต่น้องแอนดูในทีวีใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะแอนแอนดูในทีวีก็ดีค่ะครึ่งหลังเนี่ยบุกหนักกว่าครึ่งแรกอีกนะ
อืม
อืมคือแบบฝนตกอะไรวิ่งอย่างเดียวแล้วเฮนโดนี่คือ ลงเป็นกัปตันทีมครั้งแรกแบบกัปตันทีมอย่างเป็นทางการครั้งแรกทุ่มเทมาก
อ่า นะ
จังหวะสไลด์จังหวะเบียดแย่งบอลถูกทำฟาวล์มีหันไปค้อนกรรมการมี
อืม
ออกท่าออกทางแบบอย่างกับเกมจริงจังอะ
นะจอร์ดอนไอ
จอร์แดนไอก็เลี้ยง
นะลืมเบอร์สามเอ็ดไปเลยอ่ะ
ลืมเลย
ลืมเลยอ่ะ
จอร์แดนไอนี่เลี้ยงบอลติดเท้ามาก
อืมดูดีดูดีเลยแล้วก็ดู
ใช่ แล้วก็
แข็ง
อ่า
แกร่ง
ค่ะ
แพ้เราไม่พูดพูดเกมเรามาดูดีกว่าว่านักเตะใหม่อ่ะวันเนี้ยในเกมที่เล่นกับ True All Star เนี่ย
ค่ะ
มีนักเตะใหม่ลง
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงนักเตะใหม่เป็นไงบ้าง
อ่า พูดถึงมิลเนอร์ก่อนละกันเนาะ
อามิลเนอร์ก่อน
มิลเนอร์เนี่ย ลงครึ่งหลังพี่อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อืม
เออ คือค่อนข้างขยันมากอืมแล้วก็เปิดบอล ได้ดี
อืม
ในหลายๆจังหวะนะก็ดูมีอนาคตอ่ะ
ครับ มีอนาคต
อืมเล่นในแผงกองกลาง
อืม แต่ภาพหายากมากเลยนะ ภาพครึ่งหลังคือหาตากล้องถ่ายได้ยากมากเลยเนี่ยได้ภาพนี้มาก็ถือว่า
อ่า
โอ้โห ดูดีเลยอะท่ามกลางสายฝน
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่ะ คนถัดมา นี่อยากเห็นนี่ว่ะ กองหน้าดีกว่าโอลิกี้กับอิง
กองหน้า อ่าโอริกี้กับอิง
เอาไงครับใครก่อนดี
เอาเป็นโอริกี้ก่อนละกัน
โอลิกี้ก่อน
อ่า
ให้พี่ชมนะโอลิกี้เนี่ย
อ่า
พี่ว่าไม่กล้าพูดเลยอ่ะ ปีแล้วพอพี่พูดนะว่า
ทำไมอ่ะ พี่อย่าพูดดีกว่าค่ะแอนพูดแล้วกัน
เดี๋ยวพูดเอ็มเล่ชานคุ้มปุ๊บนะ เจ็บเลย
โอเคงั้นไม่ต้องพูดถึงโอริกี้ห้ามพูด
อ่า อ่ะ อ่ะ โอลิกี้ โอลิกี้ไง
โอริกี้เนี่ยก็ จะว่าไปแล้วเนี่ยบางทีก็แอบนึกถึงบาโลเตลลี่นะแต่ว่า movement เขาดีกว่า
อืม
อืม
จริงว่าแผนครึ่งหลังอะสี่สามสามปีที่แล้วเราก็เห็นนะว่าเราก็เล่นแผนเงี้ยแหละแล้วยอด
เออ ใช่ ก็เป็นบาโลเตลลี่อ่ะ
ยอดก็เป็นบาโลเตลลี่ซึ่งเคลื่อนที่น้อย
แต่ว่า ใช่แต่ว่าเอ่อโอริกี้เนี่ยเคลื่อนที่เยอะกว่าขยันกว่า ก็เลยทำให้ทีมเนี่ยเหมือนกับมีโอกาสในการสร้างสรรค์เกมรุกเยอะลูกที่สาม
อืม อ่า อ่าฮะ
ที่ได้ประตู
ครับ
อืมก็มาจากการที่โอริกี้เนี่ยไปแย่งบอลมาแล้วก็จ่ายต่อให้เฮนเดอร์สัน
อืม
แล้วก็เปิดไซไซเลยอ่ะอ่า
เปิดด้วยส้นนึกถึงนัตตุกเลยอ่ะ เปิดแบบเหมือนลูกยิงนัตตุกเลยอ่ะ
อ่าให้ลาลาน่ายิงประตู
น่ายิง
อ่าฮะ
ส่วนลูกที่สองในครึ่งหลังก็อ๋อเฮนเดอร์สันโยนลูกเตะมุมมาใช่ไหมแล้วก็โอริกี้
ใช่ค่ะ ขึ้นโหม่ง
ขึ้นโหม่งเฮ้ยแต่มันมีส่วนกับประตูทั้งสองลูกเลยนะ
ใช่ค่ะใช่น่าสนใจมากส่วน
อย่างนี้พี่ว่าน่าน่าจะคุ้มไหม
คุ้มนะหนูว่า
อ๋อ พี่ก็อย่าพูดเลยอืม
หวังว่า พี่ไม่ต้องพูด
โอเค
โอเค
อ่ะ ต่อ
อ่ะแล้วก็เป็นอ่ะไปพูดถึงกองหลังกันบ้างดีกว่าก็คือแบ็คเนาะ
อ่ะ ครับ
อ่ะแบ็คเนี่ยอยากพูดถึงคลายนิดนึง
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยคลายลงเล่นในครึ่งหลังไงบางทีก็อาจจะแบบพี่ก็อาจจะไม่เห็นฟอร์มอะไรมาก
ครับ เราไม่ค่อยเห็นฟอร์ม
เออแต่ว่า ดูดีเลยแข็งแกร่งมากอืม
พี่เห็น พี่เห็น พี่เห็นจ่ายไปไม่ถึงไหนเลย
อ่า
จ่ายตกน้ำ จ่ายตกน้ำ <laughs> ไม่รู้เล่นโปโลน้ำหรือเล่นฟุตบอล
แหมก็สนามมันน้ำมันเยอะฝนมันตกหนักแต่ว่ามีความแข็งแกร่งมากอ่ะอืมแล้วก็มีเปิดบอลแบบ
ครับ
เปิดบอลหักเข้ากลางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ดูดีอะค่ะ
ส่วนโจโกเมสกับอิงก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะ
อืม ใช่โจโกเมสเนี่ยลงขึ้นแรกก็ดูดีนะ
ก็ อืมแต่ก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นก็คิดว่าน่าจะ
อืม อาจจะแย่งคลายยากหน่อย
ใช่
อืม
ส่วน ส่วนอิงก็ดูเคลื่อนที่เยอะคงต้องปรับตัวอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะอืม
แต่ที่โดดเด่นในวันนั้นเลย Man of the Match ก็คือเฮนเดอร์สันจริงจังมาก
อ่าใช่
จ่ายบอลสวยทุ่มเทก็
อืม
น่าจะ น่าจะคงต้องใช้เวลาปรับตัวให้ตัวเองเป็นกัปตันที่อย่างที่ตัวเองควรจะเป็น
อืม
เนาะ ก็ในวันที่เนี่ยเตะกับ True All Star จบแล้ว
อ่า
เราก็ได้เงินก้อนใหญ่มาจาก แมนเชสเตอร์ ซิตี้
โอ้ย
<laughs> นะครับ
ดูดีใจมากเลยค่ะพี่
ดูดีใจมาก เพราะว่าเราเราใช้จ่ายเงินไปอ่ะ สี่สิบห้า
อืม
ล้านใช่ไหมแล้วเราก็ได้เงินมาหักที่จ่ายให้
อ่า
คิว พี อาร์ ไปแล้วเราได้มา สี่สิบแปดจุดหก ล้านกำไรอยู่
อืม
สามจุดหก ล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วจ่าย
เออ
คิว พี อาร์ นี่ขายใครพี่
เออ ขายใครใครไม่รู้อะที่ไม่รักไม่ไม่รักเราอะก็ปล่อยมันไปเถอะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
แต่ขอให้ขายอย่างนี้ได้เยอะๆก็โอเค คนแบบนี้ นี่
นี่
ก็
อ่า
ตอนนี้เราได้กำไรอยู่ สามจุดหก ล้านใช่ไหมครับ
อ่า
เอฟ เอส จี ก็ใจดี
อ่า
ลงทุน
อืม
เอาเงินใส่เพิ่มให้เรา
อืม
ซื้อนักเตะมาเป็นเบนเทเก้
โอ้
หลายคนใช่ไหม
แต่หลายคนเออใช่หลายคนเขาไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะเขาบอก
มันไม่หล่อไง นักเตะ Liverpool ต้องหน้าตาดีไง หล่อไง
ถ้าเล่นดีก็หล่อเอง
เออยิงเยอะๆเดี๋ยวก็หล่อเองเนาะ
อ่า
ก็หลายคนบอกว่าเบนเทเก้อะซื้อมาจะเหมือนตอนเราซื้อแอนดี้แคโรมาหรือเปล่า
อืม อ่า เหมือนกับจะมาเน้นลูกมงลูกมงแล้วก็ทีมก็เล่นกับพื้นอ่าจะไปหม่งเมื่อไหร่กัน
อืม ใช่ ก็มีการเปรียบเทียบว่า อ้าวทำไมไม่ซื้อนี่ล่ะ มาโคร้อย
จะเอามาเฝ้าโรงพยาบาลเหรอพี่
สี่สิบหก พี่ว่านะ ถ้าซื้อมาโคร้อยเนี่ย จะเหมือนซื้อแอนดี้แคโรมากกว่าจะได้ป่ะ เพราะตอนนั้นซื้อแอนดี้แคโรอ่ะ แอนดี้แคโรก็เจ็บ
เจ็บ
เออ แล้วเข้ามาเจ็บกว่าจะกลับมาเล่นแล้วฟอร์มก็หาฟอร์มไม่เจอ
อืม เออ
เราก็ไม่รู้มาโคร้อยจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เออแถมอยู่คนละลีกอีกต่างหาก
แต่ อืม จะปรับตัวหรือเปล่า
เออ
คือตอนนั้นน่ะแอนดี้แคโรก็ถือว่าก่อนช่วงก่อนย้ายอ่ะก็ทำประตูได้เยอะเพียงแต่ก็เจ็บไง
อืมใช่
ย้ายมาแล้วก็ปรับตัวไม่ได้
ใช่ อืม
แต่เบนเทเก้เนี่ย หลายคนบอกว่า ไอ้ เอามาเนี่ยจะคุ้มไหมเหมือนแอนดี้แคโรไหมหม่งเป็นอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืมสไตล์เขาเป็นยังไงมั่ง
ใช่ คราวนี้เรามาดู ที่มาโครอยเนี่ยนะ มาโครอยส์เนี่ย อย่างที่บอกเจ็บเยอะมาก เอามาเนี่ย อาจจะเป็นแอนดี้แคโรตัวจริงเลยแหละ <laughs> นะครับ
ขนาดนั้นเลย
แต่เบนเทเก้เนี่ยสถิติก็ก็มีเจ็บบ้างแต่สามฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า อ่า อืม
เบนเทเก้เนี่ยยิงประตูเนี่ยรวมกันเนี่ยในลีกเนี่ยเป็นรองแค่อากัวโร โซเลส
อืม
แล้วก็แวนเพอร์ซี่เท่านั้น
อืม
นะดูดีไหม ถึงแม้จะดูดีไม่เท่าโซเลสนะ เพราะจริงๆแล้วโซเลสเนี่ยเขารวมสามฤดูกาลไง
อืม
โซเลสมันอยู่แค่สองอันเองไง
อยู่แค่สองฤดูกาลอ๋ออยู่กับเราแค่สองฤดูกาล
อืมใช่และ อยู่แค่สองฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ แบนด้วยไง ยิงไม่ถึงหรอก จริงๆเขาอยู่ไม่ถึงทั้งสองฤดูกาลหรอก ถูกแบนหลายนัด
เออแต่ ปล่อยมันเถอะเทพ
ใช่ แต่ถ้าเกิดดูสถิติฝั่งนี้ครับ การทำประตูด้วยลูกโหม่ง
ลูกโหม่ง
ก็ถือว่าทำได้ดีนะ เป็นมิติที่เราขาด
ใช่ก็คือ มากกว่าหลายๆคนในในพรีเมียร์ลีกทั้งแม้กระทั่งอย่างปีเตอร์เขาอะไรเงี้ยที่แบบว่าสูงสูง
อืม ใช่ที่ว่าสูงๆนะในการทำประตูด้วยลูกโหม่งหรือจอห์น
จอห์นเทอรี่
จอห์นเทอรี่ เฟลไลนี่
อืมชิรู
ชิรู แล้วก็ตอนที่เราคุยเรื่องแผน
อืม
B ปีที่แล้วอะเอาแลมเบิร์ตมาแก้ปัญหาเรื่องนี้
อืม
ก็ยังไม่ค่อยมีประตูจากลูกโหม่งจากแลมเบิร์ตให้เห็น
แต่แลมเบิร์ตไม่ค่อยได้ลงไง
อืม ใช่ แต่ก็ดูแล้ว
แต่แต่อีกคำถามหนึ่งก็คือ Liverpool ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับพื้นเขาก็บอกอ้าวจะเล่นลูกโหม่งเมื่อไหร่เราจะเล่นจริงๆเหรอ
อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดมองกลับไปเบลเยียมเนี่ยไม่ใช่ทีมที่
อ่าทีมชาติของเบนเตเก้
ทีมชาติเบลเยียมเออไม่ใช่ทีมชาติของทีมชาติของเบนเทเก้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่เล่นบอลโยนเลยนะ
อ่า
เล่นบอลกับพื้นทั้งนั้น
อืม
เพราะงั้นเนี่ยแล้วเบนเทเก้เองก็ดูเป็นคนที่ไปกับบอลเล่นบอลกับเท้าได้ดีครับยิงประตูด้วยเท้าไปประมาณ
อืม
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าก็ถือว่ามาก
มากแล้วก็ลูกโหม่งประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งดูแล้วก็น่าสนใจน่าจะเล่นกลับมาได้
ก็ไม่ใช่คนที่ไปรอค้ำหยุดรอหม่งอย่างเดียว
ใช่
ก็มี movement มีอะไร
ใช่ตอนนี้เราก็ได้กองหน้าคู่หูสามสัญชาติไง
สามสัญชาติ
อ่า
ยังไงพี่
แล้วก็มีสเตอร์ริดจ์แดนนี่อิงคู่อังกฤษ
คู่อังกฤษอ่า
อ่า โอลิกี้เบนเทเก้คู่เบลเยียม
คู่เบลเยียม
นะ บาโลเตลลี่บอลินี่คู่อิตาลีแต่ไม่รู้จะอยู่ต่อหรือเปล่านะ
พี่ลืมคนหนึ่งปะ ลัมเบิร์ดอะ
เออ คิดว่าเขาคงไปแล้วแหละ
ยังเขายังไม่ไป
อะไรไปแต่เขาคงไม่นานหรอกนะดูจากฟอร์มโอเค
อ่า บางทีอังกฤษเขาจะเป็น triple striker อะไรอย่างเงี้ย
triple striker หน้าสามไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
<laughs> นะครับก็เราก็คุยกันของปากหอมคอกับ
โอเค อืมอืมอืม
อ่า True All Star แล้วก็ Liverpool แล้วก็เรื่องนักเตะเล็กน้อย
อ่า
เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้าเรามาพบกับควันหลงของ True Super Trophy นะครับว่า
ค่ะ อืม
Liverpool มาคราวนี้มีอะไรบ้างที่น่าจดจำน่าประทับใจพบกันครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับคุยหลังเกม Special กับ LoveLFC
ค่ะ
นะครับก็เบรกนี้เราจะมาพูดถึงควันหลงของงาน
อ่า ได้ข่าวว่าพี่โกอินเตอร์นะ
อ่าแน่นอน
ไหนพี่เล่าหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ไปลงในหนังเอ่อในเว็บไซต์ Liverpool Echo
คือ คือผมไปเจอคนหนึ่งครับเขาเรียกว่าเจมส์เพียส
อ่า
อืมคือวันนั้นน่ะวันที่ไปพลาซ่าเทนี่ทุกคนก็ไปตามนักเตะ
อ่า
พี่ก็ไปเจอคนหนึ่งเฮ้ยคนนี้หน้าตาใช่เลย
หน้าตาใช่เลย
เจมส์เพียสนักข่าว
พี่น้องที่พลัดพรากกันมานาน
ไม่ใช่ เออแต่หน้าเหมือนนะ เป็น Liverpool เอ็กโคเป็นนักข่าวใหญ่เลยของ Liverpool เอ็กโคที่ Liverpool ที่เขียนข่าวเกี่ยวกับ
อ่า
Liverpool นี่แหละดังมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็ ปลื้มอ่ะปลื้มเขาเราเลยเข้าไปคุณเจมส์เพียสหรือเปล่าครับ
อืม อืม
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
อ่าขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปปุ๊บเขาก็คุยคุยคุยเขาบอกเออเนี่ยน่าสนใจ
อืม
เออผมกำลังจะเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับ แฟนบอลไทยอยู่พอดีขอสัมภาษณ์ได้ไหม
อืม อ่า
พี่ก็อ่ะได้โหนักข่าวในดวงใจสัมภาษณ์เราแล้วก็หน้าบาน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 บาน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 มากเลย
เออ ระบาย
บานสุดเลยก็คำถามเขาเนาะเขาก็เขาก็ถามเขาก็ถามว่าเนี่ย เขารู้สึกว่าปีเนี้ยแฟนบอลอ่ะมาดูซ้อมน้อยมาก
อืม อืม
น้อยกว่าเดิมเยอะแล้วก็ มีข่าวว่า เอ่อแฟนบอลไปดูในสนามก็น้อยตัวขายได้น้อยเขาก็อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่า
อืม อืม อืม
Liverpool ไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเลยทั้งแฟนบอลน้อยหรือว่าแบบ
อืมก็เลยทำให้แฟนหายไป อะไร
Liverpool แคมเปญไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็พี่ก็ตอบเข้าไปนะว่าจริงๆส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราขาดดาวดังเพราะเราขาดโซเรสไปไม่เหมือนคราวที่แล้วแล้วก็
อืมอืม
เจอราร์ดก็ไปแล้ว
อืม
เนาะ เสร็จปุ๊บแต่แต่จริงแล้วเราก็พยายามพูดกันนะจริงแล้วเราไม่เราไม่เรารักสโมสรเรารักสโมสรไม่ต้องมีเหตุผล
อืม
ที่บอกเขาไปนะ
ก็คือไม่ได้ แบบไปพุ่งไปที่ตัวบุคคลคือใค่รจะมาจะไปก็คือสโมสรยังอยู่
ไม่ต้อง ใช ใช่แล้วพี่ก็เชื่อว่าแฟนบอลในเมืองไทยอ่ะไม่ได้ยึดติดกับนักเตะ
อืม ใช่
เพราะเราเห็นนักเตะมาแล้วไปเยอะ
อืมอืม
สิ่งเรายึดติดก็คือสโมสรที่เรารักเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่สัมผัสมาในหมู่แฟนๆเราแฟนเพจเราที่ส่ง message พูดคุยกันเนี่ย
อืมอืมอืม
หลักสำคัญเลยคือมันจัดงานในวันที่แบบเป็นวันธรรมดาจันทร์อังคารอ่ะ
อ่าใช่วันอังคารใช่ไหม
แล้วมันกระชั้นมากเลยอ่ะรู้ก่อนหนึ่งเดือนอ่ะ
เออ อ่า
การที่จะเตรียมตัววางแผนเดินทางจองที่พักลางานอะไรเงี้ยก็ลำบากไม่เหมือนคราวก่อนที่แบบรู้ตั้งแต่กุมภาเราวางแผนกันได้อะไรเงี้ย
วางแผน อืมอืม อ่า อืม
พี่เชื่อว่าก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ยมันเป็นน่าเป็นปัญหานี้มากกว่าแล้วพี่ก็เชื่อว่า
อืม
คนทุกคนในเมืองไทยก็ยังรัก Liverpool อ่ะ
อืม
เออเราเดินไปคูทุกคนแบบแบบบ้าคลั่งรักมากใช่ป่ะ
เออคนที่เป็นแฟนบอล Liverpool ก็ยังคงเป็นแฟนบอล Liverpool อยู่
อืมใช่แล้วพี่ก็รู้สึกว่า มันเป็นสโมสรที่พิเศษเนาะแล้วแล้วยิ่งคราวนี้หลังจาก
อืม
หลังจากที่แบบพี่สัมผัส
อืม
เวลาช่วงที่ Liverpool มาคราวนี้เนี่ย
อ่า
ไม่เหมือนคราวก่อนทำให้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ
อืม
คนที่เชียร์ Liverpool เหมือนคนครอบครัวเดียวกัน
อืม
ยังไงรู้ไหมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังพี่มีความประทับใจสองเรื่องเรื่องแรกเลยคือ แฟนเพจนี่แหละลูกเพจของเราเนี่ยแหละ
แฟนเพจ Love LoveLFC ของเรา
อืมใช่ คือหลายคนก็มาจากต่างจังหวัดอะ
อ่า
มาที่บูธอะ
ค่ะ
คือตัวเองมีตั๋วแล้วอะมาที่บูธอะพี่ก็นึกว่าจะมารับตั๋วที่เล่นเกมไงไม่ใช่เขาบอกว่า
อืม อืมอืมอืม
เอาของมาฝาก
เอาของมาฝาก
เอาของมาฝากทีมงาน
โอ้
LoveLFC อะ มันเป็น
ได้กินหมูยอแล้วนะคะ
<laughs> มันเป็นกำลังใจเออมีกะละแม
ได้กินขนมกะละมงกะละแมได้กินหมดละ
มีปากกาของเล็กน้อยพวกนี้มัน มันเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราเนาะให้รู้สึกว่าที่พวกเราทำอะไรเงี้ยแล้วก็มีความผูกพันกัน
อ่า ค่ะ อืม อืมอืม
อันนี้ก็ซาบซึ้งแล้วก็ แล้วก็มีหลายเรื่องอย่างเช่น วันนั้นวันซ้อมพี่นั่งซ้อนมอไซค์พี่วินไป
อ่ามอไซค์วินจะเดี๋ยวมาสายมาไม่ทันใช่ไหม
เออ แต่ปุ๊บพอลงปุ๊บ พี่ก็พี่วินก็ถามอ้าวไม่เตะพรุ่งนี้เหรอ
อืม
บอกเออนี้มีซ้อมพี่
อืม
พี่เป็นแฟนหงแดงเหรอเขาบอกเออใช่ตามตลอดเลย
อืม
พี่มีบัตรซ้อมเนี่ยที่เหลืออยู่ไงพี่บอก
อืม
พี่เอาไหมดูไหม แกจอดรถแล้วแกก็รับบัตรเข้าไปดูเลยพี่พี่รู้สึกมันเป็น moment ที่ เราคือครอบครัวเดียวกันอะ
เออเขายอมลงทุนเหมือนกันนะคือเสียรายได้ในนั้น
เออ ใช่ในช่วงนั้นที่เขาเข้าไปดูแต่แบบพี่รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มันแลกไม่ได้แล้วมัน
ในช่วงนั้น
สำหรับพี่พี่ว่ามันซาบซึ้งมากกว่าอยู่ใกล้ชิดนักเตะเนาะ
อืม
แล้วก็นี่เราไปดูไหมเรามีสัมภาษณ์แฟนบอลด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์แฟนบอลกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะลี่ก็อยู่กับแฟนบอล Liverpool ท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาดีกว่าค่ะ เอ่อเอาอยากจะถามนิดนึงว่า วันนี้ที่เดินทางมาดู Liverpool เนี่ยมาจากที่ไหนคะ
มาจากพะเยาครับ
โอ้อันนี้คือมาไกลมากจากพะเยาทำไมถึงอยากมาดูนัดเนี้ยคะ
ก็เป็นนัดยิ่งใหญ่ของ Liverpool ครับนี่ได้มาเยือนเมืองไทยอะครับ แล้วผมมาดูครั้งแรกด้วย
โอ้ยอันนี้คือครั้งแรกที่มาดูเลยใช่ไหมคะโอ้ยแบบทุ่มเทมากมาจากพะเยา
ใช่ครับ
โหแล้วและนี่คือตั้งใจมาดูใครเป็นพิเศษปะคะ
โรเบโตโมเรโน่ครับ
โอ้ย
แบ็กซ้ายหมูพิวครับ
น่ารักด้วย โอเคถ้าไงก็วันนี้ขอให้ดูบอลให้สนุกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
ผมมาจากพะเยาครับ
โอ้โห มาจากพะเยาเหมือนกัน แล้วไหนช่วยแบบพูดแบบภาษา ที่บ้านพูดถึงแบบนักบอลสักคนหนึ่งได้ไหม พอได้ไหม
ก็ เอา ก็ได้ฮะได้ฮะ
โอเค งั้นงั้นขอนิดนึงนิดนึง
Liverpool สุดยอดแต่แต่ครับ
โอ้ยน่ารักมาก โอเค ขอบคุณค่ะ ก็อันนี้นะคะเราก็มาเจอกับอีกสองหนุ่มนะคะ ที่เป็นแฟนคลับ Liverpool เหมือนกัน อยากทราบว่าวันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
มาจากเชียงใหม่ครับผม
เอามาจากเชียงใหม่ทั้งคู่เลย แล้วไม่ทราบว่าอันนี้คือที่ถือมาคือ
ของฝากจากเชียงใหม่กะละแมเชียงใหม่ครับเอามาฝากทีมงานทุกคนเลยครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
อ่าเป็นครับก่อน
แล้วอยากรู้ว่าวันนี้ที่มาดูเนี่ยคือชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
เอาไปเลยครับผมชอบลูคัสครับผม
อ๋อชอบลูคัสเลว่าแล้วพี่ล่ะคะ
ใช่ครับ ผมชอบกัปตันทีมคนใหม่ฮะจอแดนครับจอแดนจอแดนอ่าครับ
ยังไงก็ขอให้ดูบอลให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะไปขอบคุณ
ครับ ครับ
ก็วันนี้นะคะ เราก็มาบังเอิญเจอพี่ต่องมิสเตอร์ซันเดย์ค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเพลงของพี่เขาบ้าง ไม่ทราบว่าวันนี้แบบมากับใครบ้างคะ
จริงๆวันนี้มากับเพื่อนครับ เป็นเพื่อนรักเชียร์หงส์เหมือนกัน
ก็คือเชียร์หงส์ทั้งคู่
ใช่ครับ คือพี่หมงพี่หมงพี่หมงเป็นมือกีตาร์ที่เก่งมากของของค่ายใหญ่แห่งหนึ่ง นะครับ ก็มาดูบอลด้วยกัน นะ แอบมาสวีทกันสองคน
แล้วอันนี้คือนั่งโซนไหนคะ
โซนเดียวกันเนี่ยครับ โซนเดียวกันกับเนี่ยพวกเราเนี่ยครับ
อ๋อก็คือมาด้วยกันกับ LoveLFC เลยโหสุดยอดมากค่ะ
ใช่
ถ้าไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวรบกวนพี่ช่วยแบบพูดถึงแบบแฟนๆ Liverpool วันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับผมวันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นมากนะครับ ตั้งแต่เดินเข้าประตูทางเข้าแล้ว มีแฟนหงส์เยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้ในสนามเราจะไปสร้างบรรยากาศที่ดีต่อกัน เราจะไปร้องเพลงเชียร์เยอะแยะข้างในด้วยกันนะครับ แล้วมีโอกาสเราคงได้เจอกันอีกบ่อยๆใช่ไหมครับพี่หมง เราจะเจออีกบ่อยๆนานๆจะได้เจอกันทีกับพี่หมง จะเจอกันทีก็ตอนนี้ครับ ตอนที่มีหงส์มาเตะที่เมืองไทยเนี่ยครับ ครับผม
งั้นวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงแฟนๆของเราน่ารักไหม
น่ารักครับพี่หนูติดใจน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เขาเต้นท่าสเตอร์ลิตอะ <laughs> เขาเป็นใครมาจากไหน
โอ้ พี่ก็ไม่รู้เขามาจากไหนแต่แต่คือเขามาเข้ามาตอนนั้นอ่ะพี่ก็มีแจกน้ำใช่ไหมแล้วพี่ก็มีเอาแจกน้ำไปแจกให้กับทีมเชียร์คนไทยทีมชาติไทยแล้วก็
อ่า อ่า
แจกสติ๊กเกอร์น้องเขาก็มาคุยเนี่ยมาขอว่าเนี่ยเอาได้ไหมพี่ก็ให้เสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็บอกเนี่ยรู้พี่เนี่ยหนูไปทุกงานเลยหนูไปงาน thank you เจอหลาดที่พารากอนด้วยพี่ก็เลยบอกว่าแล้วน้องได้ดูคลิป
ไปทุกงานเลย โอ้
เจอหลาดหรือเปล่าตอนท้ายสุดอะปิดงานอะ
อืมอืม
พอพูดปุ๊บนะน้ำตาไหลพรากเลยอะพี่บอกไอ้เนี่ยทีม
ไปไป
LoveLFC พี่เป็นคนทำเองนะ
อืม
น้องเดินเข้ามากอดอ่ะเขาบอกว่าพี่ทำอะขอบคุณมากที่พี่ทำอะไรเพื่อกัปตัน คือพี่แบบพี่อึ้งอ่ะแล้วก็เลยคุยกันเอาแล้วน้องนั่งโซนไหนน้องบอกว่าเนี่ยน้องนัดคนมารับตั๋วแต่ไม่ได้ไม่รู้คนนั้นนะเอาโกงตั๋วไปไหนแล้ว
เออ อืม อื
อาจจะเล่นเกมสักอย่างนึงนะ
ม อืม
โชคดีมีคนไม่มารับตั๋วจากเราที่มีตั๋วนั่งอยู่ไงพี่เลยว่างั้นไปนั่งด้วยกัน
อืม
แค่นั้นแหละโฮอีกรอบหนึ่ง
ตายแล้ว
แต่แบบ
ดีใจมากเลยเต้นท่าสเตอร์ลิตเลย
เออดีใจจนเต้นท่าโซลิดอ่ะเออ คือแบบ แต่เข้าใจพี่รู้สึกว่าตั๋วเนี้ยสำหรับคนบางคนที่รัก
เออ
Liverpool มากนะเนี่ยมันมีค่าคือเขาก็รู้สึกว่าวันนี้เขาจะไม่ได้ดูเขาบอกหนูได้ดูจริงเหรอวันนี้พี่บอกเออได้ดิไปกับพี่
อืม อืม
คือแบบเออมันเป็นพี่ว่า moment การที่เราได้แบบอยู่กับแฟนบอลด้วยกันอ่ะเออแบ่งปันการให้การเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันเนี่ย
แบ่งปัน กัน อืม
มันเป็นอะไรที่พิเศษนะ
อืม
อืม แล้วก็นอกจากนี้มันไม่ใช่แค่แฟนบอลนะนักเตะที่มีความรู้สึกกับแฟนบอลก็เข้าใจ
ค่ะ
ก็เป็นความประทับใจกับความประทับใจหนึ่งนะ
อืมกับนักเตะ
อย่าง ใช่นักเตะที่รู้ว่าแฟนบอลเฝ้ารอมานานแล้วมันไกลอ่ะ
อ่า
หลายคนไม่สามารถที่บินไปแอนฟิลด์ได้เข้ามาถึงนี้ก็
ใช่
สักครั้งหนึ่งที่เซ็นให้เขาอ่ะมันมีค่ากับจิตใจมากกว่าเลย
อืมอืม อืม
ก็มีนักเตะหลายคนเนาะที่พยายามที่จะเซลฟี่ทำอะไรให้แฟนบอลมีส่วนร่วมอะไรเงี้ย ก็เป็นก็เป็นสองเรื่องนะที่พี่ประทับใจมากๆในครั้งนี้
อืม
คือความผูกพันของครอบครัว Liverpool เป็นความผูกพันที่ โอ้ที่เป็นคงคงลืมไม่ได้ ในการทัวร์ครั้งนี้
อืม
นะครับก็วันนี้เราก็ได้ดูทั้ง พูดคุยเรื่องเกมแล้วก็พูดคุยเรื่องนอกเกมที่แบบความประทับใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทัวร์ครั้งนี้
อ่า อืม เออ
ก็หวังว่า จะมาอีก
เออ
แต่ไม่ต้องเร็วนะเหนื่อย
<laughs> ขนาดนั้น
<laughs> นะครับวิ่งตามเหนื่อย
วิ่งตามเหนื่อยใช่ไหม
นะครับแต่ก็มีความสุขนะครับ
เออค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู เค เอส ครับสนามฟุตบอลในร่มนะครับเทพรักษ์กมสิบสี่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณเซเนจีนะคะเครื่องดื่มเกลือแร่เซเนจีสดชื่นด้วยเซเนจีค่ะ
แล้วสุดท้ายขอบคุณ True ครับที่พา Liverpool มาให้พวกเราแล้วก็สปอนเซอร์ของ True Super Trophy ทุกคน
ค่ะ
นะครับก็ติดติดตามชมรายการของเราได้นะครับทุก
อืมวันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่ง
วันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง LoveLFCtv
ค่ะ
นะครับก็วันนี้ลาแต่เพียงนี้อย่าลืมดู Behind the Scene นะครับคลิปลับของผม
โฆษณาคลิปลับตัวเองดิ
<laughs> โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เอาโอเค ค่ะ
ขายดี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 เออ ขายดีขายดีโอเค ไปแล้ว